สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ก็เจอปัญหาหนึ่งนะครับ ของคนที่เคยถามอยู่ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีแอดมาส่วนตัวแล้วก็มาถามนะครับว่าเเขาได้ทำตัว line chat bot นะครับ ที่เวลาเอาบันทึกข้อมูลนะบันทึกข้อมูลเก็บเข้าไปใน Google Sheet เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเก็บที่หลายช่องหรือ หลายเขาเรียกอะไรหลายคอลัมน์อ่าเขาบางบางบางคนนะครับ ก็อาจจะคอมมาไป อ่าแล้วก็ อาจจะเป็นการเพิ่มบรรทัดใหม่แล้วเพื่อให้เก็บแต่ละช่องแต่ละช่องใช่ไหมครับ แต่พอ คราวนี้มันก็เกิดปัญหากับผู้ใช้งาน พอผู้ใช้งานเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเออการกรอกข้อมูลอะไรที่เราอยากจะกรอกแล้วบันทึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดอยู่ตรงที่ว่าเราเคยทำแบบที่เป็นคอมมาอะไรไว้นะครับ ตรงเนี้ย เอ่อไม่รู้จะแก้ยังไงเพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยมาคีย์ผิดนะครับ ผมก็เลย อ่ะว่านึกถึงพอดีผมกำลังทำตัวหน้าเว็บไซต์อยู่ แต่พอดีมีคอมเมนต์ตรงนี้คำถามนี้มานะครับ ก็เลยทำเรื่องของการกรอกข้อมูลให้ดูซะเลยแล้วกันนะครับ ก็เลยทำเป็นการกรอกข้อมูลผ่าน webapp เสร็จแล้วนะครับ การที่บันทึกเข้าไปเนี่ยวิธีการบันทึกมันจะมีหลายส่วนหลายแบบ แต่ผมจะเอาแบบที่ เพื่อนๆถามนะครับ ที่เขาติดเรื่องที่บอกบางทีเขาคอมมาบ้าง หรือว่าขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็ให้มันบันทึกอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะผมจะไม่ได้ทำเหมือนที่เขาเขาสอนกันนะครับ แต่ผมจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราใช้ webapp ในการกรอกข้อมูล อันนี้ทำตัวอย่างแบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะยังไม่ใช่ตัวเต็มและยังไม่เสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ในหน้าจอตอนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาคลิกเพื่อที่จะ วิวดู webapp ของเรานะครับ พอเขาดู webapp ของเรานะครับ เราก็ดูเขาก็ดูผลงานดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ไล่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 ดูไล่ดูไล่ดูผลงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอันนี้คือหน้า webapp นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ดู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 เสร็จปุ๊บอ่ะพอดูเสร็จปุ๊บปุ๊บเขาก็เอ้ยเกิดสงสัยนะครับ หรือเราเห็นข้อมูลแล้วนะครับ แล้วเราอยากที่จะให้เขาบันทึกข้อมูล ติดต่อเราบางทีติดต่อเราบางอย่างก็ สมมุติว่าตรงนี้นะครับไอ้ตรงที่ว่าติดต่อเราเนี่ยจริง ๆ แล้วการกรอกข้อมูลของเขาเนี่ยคือเขาต้องการกรอกเหมือนแบบชื่อที่อยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขากรอกใน line chat bot เพื่อให้ line chat bot มันบันทึกให้ แต่อันนี้เราประยุกต์ขยับขึ้นมานิดนึงอีกนิดนึงก็คือเพื่อไม่ให้เขาไปคอมมาเราก็ใช้วิธีการทำแบบ webapp ให้เขากรอกข้อมูลแล้วก็บันทึกเข้าไปที่ Google Sheet นะครับนี่อันนี้ก็ ก็กรอกข้อมูลไปเลยสมมติว่าผมกำลังอยากจะติดต่อ เว็บไซต์นี้ โดยผ่านจาก line chat bot นะครับ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทรไป อ่ะแล้วก็ข้อมูลก็ ติดต่อจ้างงานนี่ประมาณนี้ สมมุติว่าพอเราใส่ ข้อความเสร็จแล้วนะครับเราก็กด send เข้าไปพอกด send เข้าไปเนี่ย ตัวเนี้ยเวลาที่กด send ปุ๊บมันจะมีเฟกด้วยแล้วก็มีข้อความด้วยนะครับเสร็จแล้วพอบอทได้รับข้อความที่เราตอบรับเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบมันก็จะไปเตือนอ่าที่เป็นแอดมินอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับว่าตอนที่เรากรอกข้อมูลนะ เมื่อกี้เรากรอกอยู่ที่ชื่อ อีเมลแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ข้อความ อืมแต่พอข้อความมันลงไป สังเกตนะครับข้อความลงไปเนี่ยข้อความมันไปลงคืออ่าการบันทึกข้อมูลเนี่ยผมประยุกต์อีกทีหนึ่งเพื่อให้ webapp มันมาช่วย ในการที่จะส่งข้อความต่อลงเข้ามาในแชท แล้วก็เข้าไปในหน้าแชทแล้วก็ให้ตัวบอทส่ง ข้อมูลไปบันทึกที่ Google Sheet จากนั้นก็ให้ Google Sheet ทำการบันทึกข้อมูลเสร็จ Notify ก็ส่งกลับมาหาแอดมินเพื่อให้รู้ว่ามีการติดต่อมาแต่เราเขียนฟอร์มจากหน้า webapp อืมพอเรากรอกข้อมูลเสร็จเมื่อกี้นะครับมันก็มีข้อมูลที่เรากรอกนะครับว่าตัวเฟกนะครับที่ส่งออกมาเนี่ยก็จะเป็นตามข้อมูลที่เรากรอกลงไปเลยพอกรอกเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีครับแม้กระทั่งเนี่ยข้อความที่บอกว่าอ่าอย่างที่ผมบอกนะว่ามันเคยเขียนเขียนแบบข้อความเขียนข้อความไปอาจจะคอมมาหรือขึ้นบรรทัดใหม่ซึ่งในตัวผมเนี่ยคือการขึ้นบรรทัดใหม่ เพื่อเก็บเป็นคอลัมน์คอลัมน์คอลัมน์ไป อันแรกผมก็ใส่เป็นคำสั่งของตัวบอทเพื่อให้บอทรู้ว่าเรากำลังเรียกคำสั่งนี้อยู่ บรรทัดต่อมานะครับก็คือการกรอกข้อความพอกรอกข้อความเนี่ยสิ่งที่ ตัวผู้ใช้งานกรอกเข้ามาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเขาอยากจะติดต่อเราเรื่องอะไร และส่วนที่สามก็คือ token token เนี่ยอันนี้ผมไปฝังเอาไว้อยู่ใน หน้าของ webapp อ่ะพอเขากรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บข้อมูลมันก็ส่งตัวเฟกออกมาในหน้าแชทพอส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บตัวบอทก็รับข้อมูลพอรับข้อมูลเสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่ง เข้าไปเก็บใน Google Sheet หลังจากเก็บเสร็จเรียบร้อย Notify ก็เข้ามาเตือนผู้ใช้งานก็คือเตือนที่เราตั้งตัวแอดมินไว้นั่นแหละประมาณนั้นนี่ก็คือรูปแบบหนึ่งที่ทำการบันทึกแบบที่ไม่ให้เขาอ่ะมันมาแบบ คนที่กรอกเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราต้องเว้นวรรคเราต้องขึ้นบรรทัดใหม่หรือว่าต้องคอมมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้เจ้า webapp เนี่ยแหละเข้ามาช่วยส่วนไอตัว webapp เนี่ยในตรงนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์ได้เลยว่าเราอยากจะกรอกหน้าตาของตัว webapp นะครับว่าให้มันกรอกเป็นหน้าตาอะไรแต่อันนี้ผมทำแค่มาเล่นๆเพื่อให้เป็นตัวอย่างไม่ใช่เล่นๆเนี่ยแต่จะทำพอดีว่าจะทำ webapp นี่แหละแต่ก็ยังทำไม่เสร็จก็เลยเอาไอเดียไอเดียนึงมาให้ดูว่าวิธีการที่เราจะประยุกต์ร่วมเข้ากับตัว line chat bot แล้วก็ให้ line chat bot บันทึกข้อมูลที่เรากรอกจากหน้า webapp เนี่ยโดยส่งผ่าน line chat bot นะไม่ใช่ webapp แล้ววิ่งเข้าไป Google Sheet เลยไอ้แบบนั้นอาจจะเห็นทั่วไป ตามข้างนอก แต่เราจะ adapt ไปมากกว่านั้นให้ตัว line chat bot ทำอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นอีก โดยกรอกจากหน้า webapp ส่งเข้าไปที่ line chat bot line chat bot เก็บบันทึกข้อมูล จากนั้นก็ส่ง line notify เข้าไปหาแอดมิน นี่คือตัวอย่างที่กำลังจะให้ดูเนี่ยแหละครับว่าวิธีการมันมีแบบนี้ เราก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะทำกี่ขั้นตอนก็แล้วแต่นะ แต่เราเอาลูกเล่น ต่างๆ มาดัดแปลงเพื่อให้ผู้ใช้งานสะดวกมากขึ้น เราอย่าทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าต้องมีการกรอกอะไรเยอะแยะ หรือกรอกขั้นตอน บางอย่างที่เขารู้สึกไม่มีความคุ้นชิน เราก็อาจจะต้องทำหน้าเว็บไซต์หรือดีไซน์ขึ้นมา ตรงนี้ก็ได้จะกรอกแบบหน้าเว็บก็ได้นะ หรือจะไปกรอกแบบตัวบอทที่แบบว่าถามคำถามนึงแล้วก็ตอบไปแล้วก็เด้งมาอีกคำถามนึงแล้วก็ตอบไปแล้วเพื่อบันทึกข้อมูลเป็นคอลัมน์คอลัมน์ไป อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆประยุกต์แต่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่เอามาให้ดูว่าเราสามารถทำผ่าน webapp ส่งเข้าแชทแชทเก็บข้อมูล ข้อมูลแล้วก็ส่งแจ้งเตือนกลับมาหาผู้ใช้งานได้ด้วย นี่ก็อาจจะหลาย step หน่อย แต่ก็มีความสะดวกกับผู้ใช้งานที่เข้ามา เล่นกับ line chat bot นะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า line chat bot สามารถทำได้ทุกอย่างแต่ขึ้นอยู่กับ step ที่เราวางแผนเอาไว้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีเทคนิค ตรงนี้เอาไอเดียมาให้ดูก่อน เพราะว่าจริงๆผมยังทำไม่เสร็จนะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จจะมีโค้ดมีอะไรออกมาให้นะ แต่ตอนนี้ขออยู่ในช่วงของการทำ coding นะครับ แล้วก็ทำวาง flow วางแบบออกมาให้เรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าไงเรียบร้อยยังไงเนี่ยจะเอามาให้เพื่อนได้ลองใช้กันนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระ เพียงเท่านี้นะครับ ในการที่จะอัปเดตเทคนิคต่างๆขึ้นมานะครับ ถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าสงสัยใครกำลังทำเรื่องนี้อยู่ก็ลอง add มาทักทายได้หรือคอมเมนต์บอกไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาในกลุ่มเพื่อสอบถามสิ่งต่างๆ ที่เราอยากรู้ได้เลยนะ ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้ description นี่แหละ ก็สามารถติดต่อกันได้ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็คงน่าจะมีเท่านี้แหละนะ แล้วไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็คงจะต้องสวัสดีครับ